ก็มาซ่อมปัตตาเลี่ยน Philips แล้วนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ เป็นของ Philips นะครับ เดี๋ยววัดที่ ที่ชาร์จเขาก่อนครับว่า เป็นยังไงนะครับที่แจ้งมาหรือว่าไม่ติดนะ แล้วก็บางจังหวะติดลูกค้าบอกนะครับ อันนี้ตั้งมาที่สิบโวลต์นะครับเพราะว่าที่ชาร์จเข้าประมาณสี่โวลต์นะครับขึ้นมาประมาณสัก หกโวลต์นะครับถือว่าอะแดปเตอร์ใช้ได้นะ อะแดปเตอร์ใช้ได้นะครับแสดงว่ามีปัญหาที่ตัว ก็ ทำคลิปไว้ก็ค่อนข้างที่เยอะครับการแกะการรื้อนะครับของ Philips นะครับ ใช้น็อตเฉพาะนะครับแล้วก็เป็นใบสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานแท้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นมีงานก๊อปเลยนะเพื่อนดูให้ดีครับ จะมีงานก๊อป เปิดไม่ติดเนี่ย ไม่ติดอะไรเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อาการ ก็ สันนิษฐานก็คือหนึ่งเป็นที่แบตหรือเปล่านะครับสอง ถ้าเกิดแบตผ่านก็ต้องมาดูว่าสวิตช์นะครับเป็นเป็นที่สวิตช์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ สวิตช์ติดก็มาดูว่าเป็นเป็นที่มอเตอร์หรือเปล่านะครับ มันก็มีอยู่แค่นี้ครับ ในการซ่อมปัตเตอร์เลียนนะครับไม่ว่าจะเป็นมีสายหรือว่าไร้สายก็แล้วแต่นะเพื่อนนะ ครับ <coughs> เปลี่ยนฐานแล้ว ฐานใหม่ เสียบที่ชาร์จที่ชาร์จติดที่ชาร์จ มีไฟออกมาอย่างที่ผมวัดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วมาชาร์จแล้วมันลงแบตหรือเปล่านะเพื่อนๆก็มาเช็คกันนะครับ เบื้องต้นอาการแบบนี้นะครับไม่ติดก็ต้อง รื้อแกะรื้อเหมือนเดิมนะการแกะรื้อผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่ มีปัตตาเลี่ยน Philips อยู่แล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูการแกะอย่างละเอียดได้นะครับ ครั้งนี้ผมจะโอ้โหนะ นี่ขนาดเป็น ใบตัดสแตนเลสนะครับ ก็โอ้โหนะ ใช้งานหนักพอสมควรนะเพื่อนนะ นี่ผมก็ แกะรื้อแบบสดๆเลยนะไม่ได้ ตัดต่อไม่ได้เตรียมอะไรนะนะเพื่อนนะ นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพนะครับพอไม่เคยทำความสะอาดเลยเนาะ นะครับ มันก็มาอุดโอ้โหนี่ครับมันมาเต็มอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะ มันมาเต็มอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนครับ มันมากระจุกอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม มันมากระจุกอยู่ตรงนี้แล้วความชื้นไม่แน่ใจว่ามอเตอร์ก็เสียหรือยังนะแต่ปกติ Philips เนี่ยก็จะมีชุด มันเขาเรียกว่าอะไรมีชุดอีกตัวหนึ่งที่มัน เป็นลูกยางกันอยู่นะ แต่ทีนี้ ก็ดูว่ามันมอเตอร์จะได้รับความเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับนะ นะครับก็มาเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่าโต๊ะผมมันโอ้โหสกปรกไปหมดเลยนะ ยิ่งแกะก็ยิ่งเจอ นี่ครับคราบ สกปรกสนมสนิมนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้น้ำยากำจัดสนิมหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำยากำจัดสนิมผมก็มีนะเพื่อนนะใครอยากจะได้น้ำยากำจัดสนิมก็สั่งซื้อได้นะครับเพื่อนครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะนั่งทำงานอยู่ นอกบ้านครับ เอาครับเพื่อนครับ โอ้โหเนี่ยตั้งแต่ซ่อมปัตตาเลี่ยนมามีเครื่องนี้นะครับที่ แบบไม่เคย ไม่เคยล้างงานข้างในเลยนะครับนี่ครับผมก็ทำความสะอาด ให้ทุกส่วนนะสะอาดหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เอาละครับทีนี้ก็ มาแกะรื้อต่อครับนี่ครับเอาตัวชุดดันใบตัดออกไปนะครับ ก็ งัดตัวนี้ออกไปครับเพื่อนครับ เป็นพลาสติกนะเพื่อนนะอย่าพยายามใช้โลหะอะไรที่มัน เอ่อมางัดผิดวิธีนะเพื่อนๆนะครับ จะมีร่องของเขานะต้องรู้ว่าต้องงัด งัดทางไหนออกทางไหนนะเพื่อนนะเห็นไหมครับมันจะมีร่องของเขาอยู่นะครับเล็กๆนะครับ นะครับ เป็นกิ๊บนะครับ นี่ครับ ต้องดันดันตัวนี้ออกก่อนนะ โอเคครับก็เจอชุดมอเตอร์ ก็ตัวฐานนะครับ เอาตัว ล็อกตัว body ออกก่อนนะครับ ไม่ใช่ดึงออกเลยนะเอาล็อกออกก่อนเฉยๆครับ จะมีสองฝั่งนะครับ โอเคเสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ สวิตช์ครับ เหมือนจะเปิดนะแต่มือหนึ่งดันไว้นะครับ นะครับ เข้ามาจนถึงส่วนของสวิตช์เลยนะครับเส้นผมนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนครับทีนี้ก็ใช้มือดันออกได้นะครับ เนี่ย ค่อยๆนะครับ ก็จะเจอในลักษณะนี้นะ โอ้โหนะ เส้นผมเข้าทุกจุดเลย ล้าง โต๊ะทำงานไปสองรอบแล้วเนี่ย ยังเต็มไปหมดเลยนะครับ ใช้งานหนักจริงๆนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นงานจีนนี่ คิดว่าน่าจะไปแล้วครับเอามาดูครับว่า เป็นที่สาเหตุอะไรนะครับเบื้องต้นเราจะยังไม่แกะต่อนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวผมจะมาวัด ส่วนของไดโอดนะครับเพื่อนก็ฟังเสียงก็ได้ครับ นะครับ ดังข้างไม่ดังข้างนะครับ อ่ะก็ยังถือว่าทำงานอยู่แต่ว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ ขี้เกลือจับตรง ขั้วถ่านนะแบตเตอรี่น่าจะเสียนะครับ แบตเตอรี่น่าจะเสียนะครับ วัดแรงดันไฟตรงนี้นึงครับ เป็นที่อะไรนะครับไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับนี่ครับขั้วนี้นะครับไม่ขึ้นนะครับ มาดูแรงตกค่อม ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสอง ถือว่าแบต ไม่ค่อย work นะเพื่อนนะ ก็ต้องแกะดูข้างในต่อไปครับเพื่อนครับเพราะว่าอันดับแรกต้องเปลี่ยนแบตก่อนนะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวชุดของ สวิตช์ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับ ชุดของสวิตช์เล็กๆนี่นะ อ่ะแกะสวิตช์ออกครับจะมีตำแหน่งสามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ค่อยๆนะครับ แตกนี่จบเลยนะเพื่อนนะนะครับ จะมีลูกยางเห็นดำๆเนี่ยไม่ใช่ ขี้พลาสติกอะไรนะเพื่อนนะมันจะเป็นลูกยางนะครับ งัดให้ดีนะครับงัดไม่ดีลูกยาง หลุดมันจะหลวมหลวมแล้วจะเปิดปิดไม่ได้ครับเพื่อนครับ ออกแบบมาแบบว่าเฉพาะจริงๆเลยนะของ Philips นี่ฮะลูกยางนะครับเล็กๆนะฮะมันติดไว้นะครับ อย่าให้หายไปนะครับลูกยางนี่ครับ เก็บไว้นะครับสามลูกยางครับ เจออย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ นะครับแล้วลูกยางหายไปไหน มันจะต้องมีลูกยางนะมันนะกันน้ำเข้าไปนะครับ เนี่ยลูกยางอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดติดไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาแล้วครับทีนี้เซาะร่องครับมันจะมีกิ๊บด้านข้างอย่างนะครับเพื่อนครับ กิ๊บด้านข้างครับเพื่อนครับ สองสองฝั่งนะครับ กิ๊บด้านข้างสองฝั่งนะครับ นี่ครับ คลายไปครับแล้วก็ค่อยๆดันครับ ค่อยๆเลื่อนลงมานะเพื่อนนะ นี่ครับเพื่อนครับ เลื่อนลงมาเสร็จแล้วก็มาดูว่า มอเตอร์ดีเสียยังไงนะครับเพื่อนครับเช็คมอเตอร์ดีเสียก็ง่ายมากครับ แต่ผมคิดว่านะค่า R ตัวนี้น่าจะเสียครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าวัดแล้ว ค่าเขาแบบขึ้นแบบไม่เสถียรนะเพื่อนๆนะ ตั้งย่านไปวัดที่ส่วนของไดโอดนะครับดูนะครับว่ามอเตอร์ก็ยังโอเคโอเคนะครับมอเตอร์ ใช้ได้นะครับ ฉะนั้น อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์เจ็ด เอ่อ เดี๋ยวต้องกลับด้านดูครับเพื่อนครับผมมองไม่เห็นครับมันเขียนเป็นลักษณะของวงกลมนะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าใช่ครับเบอร์ยอดฮิตเลยนะครับสี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดไดโอดนะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับด้วยนะ อ่าการเปลี่ยนผมขออนุญาต ข้ามนะครับ เอาละครับเพื่อนครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดไดโอดเรียบร้อยนะครับนะครับสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับ ก็ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของไม่ให้ไฟย้อนนั่นเมื่อนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้มัน safety นิดนึงนะครับเพื่อนครับเปลี่ยนแบตนะอันนี้วันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดปีหกหกนั่นเพื่อนนะที่ผมเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ล้างชุดสวิตช์นะครับชุดสวิตช์นี้ สำคัญมากเลยนะเพื่อนนะใช้ น้ำยานะครับฉีดเข้าไปนะครับ น้ำยาล้างแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่า ชุด ชุดสวิตช์เขาเล็กมากครับสัมผัสกันเล็กเท่ากับ เทียบจะเท่ากับ เส้นทองแดงเส้นหนึ่งเนาะ เล็กมากนะครับ เอาละครับทีนี้ ล้างอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวฉีด ไอ้เจ้าตัว ไอ้นี้เลี้ยงมอเตอร์นิดนึงครับ ดูนะครับ ครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของตัวกันน้ำมาก่อนนะขนาดนี้เห็นไหมเพื่อนครับนี่คือสนิมนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับนี่คือสนิมนะครับ นี่ขนาดว่า ซีลยางทุกอย่างนั้นเพื่อนนะ ยังลงมาตรงที่บูชของมอเตอร์เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไหนๆมันไม่ได้แกะบ่อยๆนะจุดนี้ถือว่าสำคัญนะเพื่อนนะครับ การแกะการเลื่อยก็มันจะยากนะครับยากมากสำหรับ Philips นะครับ เป็นน็อตเฉพาะใช้ไขควงเฉพาะนะครับ จากที่มีเสียงดังคือคือตัวนี้เริ่มจะเงียบแล้วครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้ผมก็จะปิดเหมือนเดิมนะไอ้ลูกยางกันน้ำนี่ถือว่าสำคัญนะเพื่อนนะ อ่ะอันนี้กดลงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็จะมาลองดูว่าการชาร์จไฟของเข้าไหมนะครับ เราสามารถวัดจากจุดนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้เราวัดไปอยู่ที่ สี่จุดสาม โวลต์นะครับ อ่ะอันนี้ไฟมาแล้วนะเพื่อนๆครับ ไฟมาแล้วก็ มาลองกันครับ ตั้งไว้ที่ ดี ซี สิบ โวลต์ครับเพื่อนดูนะ อ่ามาแล้วนะครับชาร์จอยู่ที่ สองจุดสอง โวลต์นะ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ สี่จุดสาม แล้วก็มันมา drop มันมา drop เพราะว่าเจ้าตัว เจ้าตัวไดโอดไงเมื่อทำให้ drop ลงนะครับ นี่ครับ การวัดวัดด้านนี้ครับชาร์จนิดหนึ่งนะครับแบตมีไฟอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดสองโวลต์นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง โวลต์ดูที่เข็มนะครับ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้เป็นด้านชาร์จนะครับ ไฟจะขึ้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เนี่ยโอเคแล้วครับ ถือว่าผ่านนะครับ การชาร์จปกตินะครับ อันนี้เป็นแบตใหม่นะ มันยังอาจจะยังไม่มีไฟสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็จะมา ประกอบนะครับ ส่วน ก่อนที่ผมจะประกอบผมต้องไปจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับ ปัญหาสำคัญนะครับ ถือว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันจะติดนะครับ เขาเรียกว่ามันจะติดเลยทีเดียวนะด้วยนะนี่ครับ นี่ครับสนิมนะครับเห็นไหมครับ พวกนี้นะครับเห็นไหมครับ สุดยอดของสนิมนะครับ เอาละครับ ไม่ต้องขัดนะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยากำจัดสนิมผมเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นมัน ขัดแล้วมันจะเสียรูปนะครับ ห้ามใช้กระดาษทรายหรือว่าอะไรนะเพื่อนนะ เพราะว่า มันจะทำให้ความเรียบของ เขาเรียกว่าอะไร มัน มัน มันเรียบขรุขระนะ เราอาจจะมองไม่เห็นครับ แต่ถ้าเกิดมันเรียบขรุขระแล้วมันจะ เวลามัน สวิงในการตัด มันจะฝืนกันนะครับ มันจะ ไม่ไปนะ พูดง่ายๆนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดตรงจุด เอาละครับเพื่อนครับ หลังจากที่ใช้น้ำยากำจัดสนิมครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก นาทีกว่าๆนะนี่ครับ ก็ยังมีคราบสนิมมันจะ ขึ้นมาในลักษณะนี้นะ ต้องปัดออกนะเพื่อนครับ นี่ครับ ปัดออกเลยครับ อ๋อหลุดออกไป นี่ครับ สนิมก็หลุดออกไปครับ ง่ายได้ โอเคแล้วครับ ผมจะเช็ดนิดนึงนะครับ อ่า ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะฮะอันนี้คือกัดแช่นานนะ กัดเข้าถึงเนื้อนะครับ นะครับ เอออย่างนี้หน่อย นี่ครับบางทีเราก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงครับเพื่อนครับ เอาละครับประกอบครับง่ายๆนี่ครับเพื่อนครับผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ โอเค ดูนะเพื่อนครับใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่สวิตช์ครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ตัวสวมครับ ลืมใส่ลูกยางนะครับ ลูกยางสองชั้นนะครับของ Philips นะครับ กันน้ำนะครับ ลืมไม่ได้เลยตัวนี้ นี่ครับเพื่อนครับ ก็ใส่น็อตดัน นี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ดันใบตัดนะครับ ยึดน็อตก็ใส่ตัวปั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั่นใบตัดนะเพื่อนครับ นี่นะครับ ผมจะแตะอันนี้นิดนึงครับเพราะว่าคราบสนิมมันลงที่ใบตัดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชุดใบตัดนะครับ ตัวสปริงค้ำใบตัดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หัวใจหลักนะครับ ต้องให้มันลงร่องนะครับ จะมี จะมีรูสองรูอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันลงร่องนะครับ อาจจะมีตกเฟรมต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมมองเนื้องานนะครับ ไม่ได้มองที่ โทรศัพท์นะครับ ให้ตรงรูนะครับสองรูนะครับ ใส่ใบตัดล่างครับ แล้วก็ประกบด้วยใบตัดบนนะครับ แล้วก็หันทางด้าน Philips ออกมานะเพื่อนครับ ให้มันตรงรูน็อตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทำการยึดน็อตครับ ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ เป็นน็อตสแตนเลสนะ อ่ะเป็นอันเสร็จครับเพื่อนครับ ก็ลงน้ำมันนิดนึงครับ นี่ครับ ลงไปเลยครับ เปิดเครื่องครับ นี่ครับ โอ้แรงครับ <coughs> นี่ขนาดแบต เดิมๆนะยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับสำหรับการซ่อมครับปัตตาเลี่ยน Philips นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะ การแกะการเลือกการใส่ปัญหาที่เกิดนะครับ ก็บอกรายละเอียดทุกอย่างนะเพื่อนครับ ก็อย่าลืมครับกดกดติดตามช่องนะครับของ เอกสวิตนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี ครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ